ชีวิตแม้จะมีหัวใจ แต่ดูเหมือนจะเป็นใครที่ไร้ตัวตน ไม่ว่าคนหรือช้าง ถ้าข้างๆไม่มีเธอ การพบเจอความรักก็ต้องแสนลำบากนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว แม้ชีวิตจะลำบากเพราะขาดเธอ ก็ยังดีกว่าเจอเธอและเจอเขานะครับ บทที่เรานำมาเล่า ไม่ได้เอามาจากไหนนะครับ เอามาจากใจช่างภาพของเรา เพราะเขาจะเข้าใจความชอกช้ำเป็นที่สุดนะครับ แม้ว่าในชีวิตจะอกหักเพียง2ครั้ง คือครั้งแล้วกับครั้งเล่านะครับ ช้างพลายตัวนี้ เรียกกันว่าพลายงางอนหูหายนะครับ ก็ถือว่าเป็นช้างพลาย ที่เป็นหนุ่มใหญ่วัยฉกรรจ์ทีเดียวนะครับ และที่สำคัญนะครับ ในที่ที่เดียวกัน ก็มีคู่แข่งคนสำคัญตัวนี้นะครับ
ตอนนี้เขาก็ทำเป็นแบบอย่างให้นักท่องเที่ยวแล้ว
ตัวนี้คือพลายงวงทอง หรือพลายเบี่ยงเล็กหมูสีนะครับ ทั้งสองตัวนี้ ดูลักษณะอาการก็รู้นะครับ ว่ากำลังเดินตามนาง มองหาช้างสาวๆอยู่นะครับ เราจะให้ท่านผู้ชมดูจังหวะนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปพูดเรื่องอื่นนะครับ ท่านผู้ชมมองแนวต้นไม้ไปนะครับ นี่ครับ เห็นไหวๆออกมาแล้วนะครับ ตัวนี้คือพลายงวงทอง ในเวลาหลังเคารพธงชาตินิดๆนะครับ เดินออกมาจากจุดเมื่อสักครู่ และที่สำคัญนะครับ ก่อนหน้านั้นประมาณสักครึ่งชั่วโมง มีสาวเจ้ากับลูกน้อย ต้องเรียกว่าวิ่งเตลิดเปิดเปิงข้ามถนนมานะครับ ช่างภาพของเราเห็นคาตา แต่ปฏิกิริยาในการถ่ายภาพน้อยเกินไปนะครับ ไม่สามารถถ่ายได้ทัน แล้วย้อนกลับมาดูภาพนี้ครับ ผ่านมาอีกประมาณ5ชั่วโมงนะครับ ท่านผู้ชมสังเกตจุดที่ช้างออกมานะครับ เป็นจุดเดียวกันนะครับ แต่ช่างภาพของเราอยู่คนละมุม ตัวนี้คือพายงางอนหูหายนะครับ จุดที่ถ่ายพายงวงทองอยู่ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ จึงได้ภาพมาคนละมุม แล้วก็เป็นคนละเวลานะครับ เราตั้งชื่อตอนนี้นะครับว่า สองช้างป่าตกมัน เผชิญหน้ากันบนเขาใหญ่ ก็ไม่รู้ว่าจะดูตื่นเต้นเกินไปไหมนะครับ ที่มาที่ไป ก็ต้องย้อนหลังไปตอน ตี 5:30 นิดๆนะครับ ของวันเดียวกันนะครับ มีข่าวว่าสองพายตัวนี้ แทนที่จะต่างคนต่างจีบสาวนะครับ แต่เมื่อมาจะเอกันเอง ไม่อยากใช้คำว่านักเลงเจอกันนะครับ ก็ต้องเรียกว่า เป้าหมายมีหนึ่งเดียว คือการเกี่ยวและจีบสาวแม่พังลูกติด เมื่อชีวิตมีคู่แข่ง การแข่งแย่งก็ต้องเกิดขึ้นนะครับ สำหรับภาพนี้คือ พายงวงทองนะครับ ในเวลา 8 โมงนิดๆ อย่างที่เราบอกนะครับ แม่พังพาลูกน้อย เดินผ่านจุดนี้ไป เมื่อไม่กี่นาทีนี้นะครับ นี่กำลังเล่นโคลนนะครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปถึง เวลาก่อน 6 โมงนิดๆนะครับ หลังจากที่มีข่าวว่า
มีคนเสื้อสีส้มเข้าไปเห็นไหม
พี่งวงทองของเรา ไปจะเอ๋เข้ากับพี่งวงอน ก็ต่างคนต่างแยกนะครับ ไม่รู้ว่ามีบาดเจ็บกันไหม ปะทะกันไปยังไงก็ไม่รู้นะครับ
เธอจะบังหน้าเลยนะ ถ่ายอยู่
ภาพที่เราเห็น ก็เพียงแค่2ตัวเผชิญหน้ากันนะครับ
ตรงนี้ได้อยู่เธอตรงนี้ได้อยู่
ไม่รู้ว่างากระทบกระทั่งกันหรือไม่ จริงๆเรามีภาพให้ดูอยู่นะครับ ภาพจังหวะที่จะเอกัน แต่พอเราไม่ได้ถ่ายเอง และยังไม่ได้ขออนุญาตนะครับ ก็ไม่อยากเอามาให้เป็นดราม่า ก็นำมาให้ดูเท่าที่เราถ่ายได้นะครับ แต่ยืนยันได้ว่า สองพลายนี้ จะเอกันจริงๆนะครับ
น่าจะ
ตอนนี้คือพลายงางอนหูหายนะครับ
ทองไป
ถ่ายในตอน
จุดซ้ายมือ
สักบ่าย 1 โมงของวันที่ 26 นะครับ
ของเรารวมกันอยู่
เดี๋ยวเราขอสรุปไทม์ไลน์ ทำเหมือนไล่สายโควิดอีกทีนะครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ในวันที่ 26 เมษายน 2568 นะครับ ช่างภาพของเราตื่นตั้งแต่เช้า กะจะเข้าอุทยานได้ตอน 6 โมงเช้านะครับ เดินทางไปถึงก่อนถึงหน้าด่าน ผ่านเห็นอะไรสักอย่างไหวๆนะครับ ก็ชัดเจนว่าเป็นช้างป่าเขาใหญ่ ที่ลงไปในชุมชนนะครับ ตัวที่อยู่ในมุมซ้ายนี้นะครับ ที่ช่างภาพของเราถ่ายได้ ก่อนที่จะถึงหน้าด่านนะครับ กำลังกินลูกจามจุลี พี่ๆแถวนั้นบอกว่าเป็นช้างพลายตัวใหม่นะครับ แต่พอเราได้ภาพมา ก็พี่นานาต่างๆบอกว่าตัวนี้คือยอดชายนะครับ ตอนที่เราถ่ายยอดชาย ตอนนั้นก็6 โมงพอดีนะครับ ถ้าไม่หยุดถ่าย ก็สามารถไปที่หน้าด่านได้ตอน6 โมงเช้านะครับ ก็ถือว่าช่างภาพของเรา ตรงเวลามากๆนะครับ ในขณะที่ถ่ายพายยอดชาย ก็ได้ข่าวว่ามีช้างพลายกับช้างโขลง อยู่ที่ทุ่งกวางนะครับ ช่างภาพก็ต้องตัดสินใจ ตอนนั้น 6:15 แล้วนะครับ กว่าจะขึ้นไปได้ ทั้งพลายทั้งโขงก็หายจ้อยนะครับ เราขึ้นไปถึงไม่ถึง7 โมงดีนะครับ ก็มีพี่ช่างภาพมาเล่าให้ฟัง
แต่แกเข้าไปใกล้เกินเมื่อกี้แกเดินเข้าไปขอบบ่อเลยนะ
พายงางอนหูหาย กับพายเบี่ยงเล็กหมูสีหรือพายงวงทองตัวนี้นะครับ
แต่ตอนนี้เขาก็ต้องเป็นแบบอย่างให้
ก็มีกันจ้าเอกันตอนตี 5
นักท่องเที่ยวแล้ว
เกือบจะครึ่งนะครับ อย่างที่เล่าให้ฟัง จากนั้นก็มีช้างโขลง เดินข้ามถนนในเวลาประมาณ8 โมงนะครับ หลังจาก8 โมงนิดๆ ก็พี่งวงทองก็ตามออกมา แล้วก็บ่ายโมงเกือบจะครึ่ง พายงางอนหูหายตามมาอีกทีนะครับ ก็เห็นชัดเจนว่าที่นี่ เป็นสถานที่ประลองรักและประลองกำลังนะครับ